เขาพาดหัวข้อข่าวว่าอย่างนี้ เอฟเฟกต์ยอดปฏิเสธสินเชื่อทาวน์เฮาส์พุ่งนะพุ่งกัน ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ Developer บอกไม่เอาแล้ว เบนเข็มผุดบ้านหรูรับเงินสดดีกว่า เขาว่าตลาดแนวราบนะโดยเฉพาะทาวน์เฮาส์เนี่ยนะครับตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยกำลังซื้อกลุ่มทาวน์เฮาส์เนี่ยลดลงนะคนที่จะซื้อทาวน์เฮาส์เนี่ยกลุ่มคนแบบประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น เนี่ยเงินเดือนนะนะกลุ่มเนี้ยกำลังซื้อรถแล้วก็กู้แบงค์ไม่ค่อยผ่าน Developer เลยบอกไม่เอาละนะมีสต็อกเก่ายังไงก็เอาเท่านั้นพอไม่ทำเพิ่มแหละนะขายบ้านหรูดีกว่าขายบ้านหรูรับเงินสดดีกว่าจากข้อมูลของ อ่า อาร์ อี เอ R เอ อาร์ อี เอ นะ Area นะเขาบอกว่าในปีหกห้าเนี่ยนะครับ บ้านเดี่ยวปรับราคาสูงขึ้นแต่ว่าทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมคอนโดเนี่ยลดลงนะแล้วก็ข้อมูลจากนะครับ Fraser Property นะครับคุณแสนผินนะผู้บริหารบอกว่าข้อดีของการพัฒนาโครงการในตลาดบ้านเดี่ยวคือยอดปฏิเสธสินเชื่อน้อยมากแค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเยอะอยู่นะ <laughs> คนกู้ซื้อบ้านเนี่ยโดน reject ไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าลูกค้ามักจะซื้อเงินสดสูงถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหคนไทยรวยขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> อ๋อเขาบอกว่าโดยเฉพาะบ้านหรูราคา ยี่สิบ ล้านขึ้นไปถ้าบ้านราคา ยี่สิบ ล้านขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่ซื้อสดนะประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันมากลุ่มเดิน คนมาซื้อบ้านหรูราคา ยี่สิบ ล้านขึ้นไปเดินมาสิบคนนะเจ็ดคนนี่แม่งเอาเงินสดมาซื้ออีกสามคนกู้แบงค์อ่า นะครับแต่ว่าคุณแสนผินบอกว่า สำหรับทาวน์เฮาส์เนี่ยนะครับยอดปฏิเสธสินเชื่อสูงมากนะครับ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออนะยอดปฏิเสธสินเชื่อสูงมากแบบคือพูดง่ายๆคือกู้กันผ่านไม่ถึงครึ่งอ่ะนะ แล้วตอนนี้สต็อกของทาวน์เฮาส์ก็เหลือเยอะมากเลยนะเฉพาะของเฟรเซอร์เนี่ยมีประมาณ สามพัน ล้านเออเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ไม่ทำออกมาขายแล้วทาวน์เฮาส์เออเฟรเซอร์บอกว่าปีนี้บ้านเดี่ยวยังไปได้ต่อนะบริษัทจึงเตรียมตัวเปิดโครงการบ้านทุกระดับราคาเลยนะครับตั้งแต่ลด สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านแล้วก็บอกว่า เอ่อบ้านราคา ยี่สิบ ล้านขึ้นไปเนี่ยจะเน้นเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยที่ตอบโจทย์ความต้องการของตนเองแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้ตามไลฟ์สไตล์ นะครับคุณแสนพินระบุว่านะครับ แม้ว่าหลายค่ายอสังหาจะโดดลงมาพัฒนาโครงการบ้านราคาแพง แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะอะไรบอกว่าคุณต้องมีทีมออกแบบที่เก่งและชำนาญและมีประสบการณ์และมีคุณภาพเพราะว่าอะไรเพราะว่าโครงการบ้านเดี่ยวต้องอาศัยทีมงานที่ไม่สามารถที่จะจ้างเอาซอร์สได้นะเพราะว่าคุณจะต้องมีความเข้าใจความต้องการของลูกค้าฟังก์ชันการใช้งานในบ้านจะต้องเป็นอย่างไรคุณต้องมีประสบการณ์และคุณต้องเรียนรู้ลูกค้าคือเฟรเซอร์เขากำลังคุยว่าเขาเก่งอันนี้เฟรเซอร์จบไปอันนี้มาดูผู้บริหารของ Land and House กันบ้าง ผู้บริหาร Land House บอกว่าบ้านหรูในปีนี้และปีที่ผ่านมาทั้ง Land and House และคู่แข่งยังขายได้แต่ segment ที่ Land and House ไม่ไม่สนใจแล้วคือทาวน์เฮาส์เพราะเป็นตลาดที่มีความอ่อนไหวง่ายอ่อนไหวง่ายจากต้นทุนสินค้าและก็อัตราดอกเบี้ยคือพูดง่ายกำไรน้อย <laughs> บวกได้เยอะบวกไม่ได้เยอะก็ Land House เขาก็บอกว่า ขณะที่ตลาดบ้านหรูยังไปได้ความต้องการของผู้ซื้อที่มีกำลังซื้อและความต้องการซื้ออยู่จริงทำให้ผู้ประกอบการอสังหาหันมาทำตลาดบ้านเดี่ยวเพิ่มขึ้นนะครับอ่าซึ่งของ Land House เองเขาก็จะไปอิงเปิดพื้นที่แถวกรุงเทพตะวันออกคือโซนบางนากรุงเทพกรีฑา นะอะไรประมาณนั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมีความต้องการทุกทำเลและทุกที่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือก segment เลือกทำเลที่ทำ segment ตอบโจทย์ลูกค้าผู้บริโภคในทำเลนั้นๆได้มากน้อยขนาดไหนนะคือพูดง่ายๆคือคุณต้องมีหลักเกณฑ์ธรรมดาทั่วไปครับ demand supply แต่ต้องยอมรับว่าคนเปลี่ยนจากซื้อคอนโดมาซื้อแนวราบโดยเฉพาะบ้านเดี่ยวเยอะขึ้นส่วนปีนี้จะลดจำนวนโครงการทาวน์เฮ้าส์เหลือเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง โครงการจากเดิมเปิดปีละ สามถึงสี่ โครงการทาวน์เฮ้าส์ตายไปแล้ว <laughs> นะ คอนโดแลนด์เฮาส์ก็ปีนี้เพิ่งเปิดโครงการเดียวนะ The Key นะแถวๆบ้านผมนี่แหละเออแลนด์เฮาส์ไม่เปิดตัวโครงการคอนโดมาหลายปีตั้งแต่โควิดนะทีนี้มาดูในส่วนของพฤกษากันบ้างพฤกษาเขาบอกว่าตลาดแนวราบยังโดดเด่นโดยเฉพาะบ้านเดี่ยวระดับ high-end อ่าของเขาก็มีหนึ่งโครงการนะชื่อโครงการเดอะปาล์มนะฮะระดับราคา ยี่สิบถึงสี่สิบ ล้านบาทอ่ะก็เอาเป็นว่า หลายๆ Developer ก็สนใจนะและ มุ่งเน้นไปที่ระดับบ้านหรู สิบห้า ล้าน ยี่สิบ ล้านอัพนะครับ ทาวน์เฮาส์ไม่เอาแล้ว <laughs> ขายยากเพราะว่ากู้ไม่ผ่านนะไปขายบ้านระดับ สิบห้า ล้าน ยี่สิบ ล้านดีกว่าคนซื้อแม่งซื้อเงินสดนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อเงินสด อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ นะกู้แล้วก็กู้ผ่านไม่ยากพวกนี้นะเพราะเขาเตรียมตัวมาดีนะส่วนทาวน์เฮาส์กู้ผ่านยากไม่เอาแหละครับนี่ก็คือบทสรุปนะครับในส่วนของอสังหาริมทรัพย์นะสำหรับไลฟ์ของผมวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ